ในการดิ้นรนเพื่อที่จะให้มีชีวิตรอดนั้นเราทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องพบกับอุปสรรคขวากหนามด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอุปสรรคทุกชนิดถ้าเราคิดให้ดีก็มีแง่ดีแง่งามต่อชีวิตเป็นอเนกอนันต์ยกตัวอย่างเช่นความริษยาถ้ามองเป็นมันก็คือการยกย่องว่าเราไม่ใช่คนธรรมดาแต่ถ้ามองไม่เป็นมันก็คือเจ้ากรรมนายเวรที่คอยไล่ล่าในพุทธธรรมท่านสอนให้เรารู้จักมองปัญหาประดามีว่าเป็นสิ่งดีๆที่ช่วยให้เราพัฒนายิ่งมีปัญหาซับซ้อนยิ่งได้ปัญญามากถ้าเราคิดกันได้อย่างนี้เจอปัญหาเมื่อไหร่ก็มองให้เป็นครูฝึกของตัวเองได้ตลอดกวีนิพนธ์ดลธรรมประจำวันนี้ก็คือ มารไม่มีบารมียิ่งไม่แก่จะมีแต่ถอยถดหมดความหมายไม่มีพลังสร้างวิบากให้มากมายหรือสอบไล่ให้เราเข้าใจตัว มารยิ่งมีบารมียิ่งแก่กล้ายิ่งรุดหน้าสามารถในธรรมทั่วสร้างวิบากได้มากมายไม่เนียนัวให้ดอกบัวเบ่งบานสะท้านสะเทือนแล้วประหัตประหารมารร้ายให้ตายเตียนได้แนบเนียนไม่มีอะไรเหมือนเมื่อมารมีก็เหมือนมารมาตักเตือนให้พบเงื่อนงำกล้าฆ่ามารเอง